ค่ะ2 วันที่แล้วเนาะขับรถไป เรื่อยๆนะคะ ก็ไปเจอผักกูดญี่ปุ่นนะคะ ไม่ค่อยจะมีผักกูดญี่ปุ่นสดๆแบบนี้วางขายเยอะๆนะคะ ใน จุดจอดรถเนาะ ก็ ฟุกมากเลย ไปเป็น ผ่านเป็น10ที่ก็ไม่ค่อยจะเจอออกมาขายเป็นกำๆแบบนี้นะคะ จะขายแบบ ไม่เยอะส่วนมากก็จะ ลวกแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะคะ มาทานกับโซบะ คือ ตื่นเต้นมาก พี่ก็เพิ่งเคยทานผักกูดที่ญี่ปุ่นนะคะเมืองไทยไม่เคยนะคะ แต่ก็เคยซื้อมาปลูก แต่ก็ไม่ได้ มีโอกาสได้ ทำอะไรมากมายนะคะ เพราะแถวอีสานก็ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวมายำกันนะคะ ผักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อันนี้เหมือนยอดเขาจะเริ่มบานแล้วนะคะ ถ้า ยังอ่อนก็จะม้วนกลมๆเหมือนของไทยเนาะ นี่นะคะ ก็ซื้อมา2 กำเดี๋ยวจะวันนี้จะ ลวกก่อนยำก่อน มัดหนึ่งนะ อันนี้แข็งก็ไม่เอาแล้วเนาะ โอเคค่ะ ได้มื้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปลวกกันค่ะ ค่ะลวกมาแล้วเนาะ ลวกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะล้างน้ำเย็น ค่ะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนน้ำยำวันนี้พี่ก็ใช้มะนาวน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ น้ำพริกเผานะคะกระเทียมพริกนะคะ ก็ตามใจชอบเนาะ ว่าชอบรสไหนเปรี้ยวมาก หวานนำหรือยังไงนะคะ ก็ หมูสับนะคะ อันนี้พี่ก็ทำรวนไว้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมีผักกูดอีกกำหนึ่งเนาะก่อนอันนี้เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารวนอีก กุ้งก็เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะมีหอมแดงนะคะ ก็น้ำยำราดเลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะยำผักกูด ผักกูดญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอีกมื้อหนึ่งพี่ว่าจะลองใส่กะทินะคะ วันนี้ก็ยำธรรมดาใส่พริกเผานะคะ